จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ ประเทศไทย
เรียนประชาชนเจ้าของประเทศเจ้าของแผ่นดินเจ้าของทรัพยากรทุกคน โดยความเคารพต่อกระทรวงพลังงานโดยความเคารพต่อธุรกิจพลังงานนะครับ สิ่งที่มาพูดวันนี้เนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่ เรามาพูดเรื่องความยั่งยืนของประเทศนี้กันดีกว่าว่าวันนี้ พ่อของแผ่นดินได้ให้สมบัติอะไรไว้บ้างในแผ่นดิน ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า นะครับเรามีบ่อแก๊สเรามีบ่อน้ำมัน เราเคยได้ยินคำว่าโชติช่วงชัชวาลในปีสองห้าสองสี่ แต่วันนี้ทำไมหลายคนก็ยัง ไม่ค่อยจะมีข้าวกิน หลายๆคนก็ยังเป็นหนี้ท่วมหัวท่วมหูไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่า นะครับก็ต้องเรียนเอามาคุยกันนะครับว่า สิ่งเหล่านี้จะมาบริหารจัดการยังไงดี ลูกของแผ่นดินจึงได้ประโยชน์จริงๆนะครับก็ก็กราบเรียนภาคธุรกิจด้วยนะครับผมไม่ได้ต่อต้านการมีกำไรเพราะผมมาจากภาคธุรกิจ แต่ว่าตรงไหนดีมันถึงจะเหมาะสมและตรงไหนดีที่ประชาชนจะอยู่ยันได้อย่าง อย่างอย่างลืมตาอ้าปากได้สักทีนะครับ
ดิฉันนางณัฐชนกนันท์นวนินทร์ซึ่งเป็นประธานชุมชนคนจนพลัดถิ่น ซึ่งได้ย้ายคนจากชุมชนแออัดมาอยู่รวมกันนะคะ เสร็จแล้วได้มาฟังวันนี้ตกใจนะคะ เพราะเพิ่งรู้ ความรู้ไม่มีเนาะแค่ปสามครึ่งอะแต่ทีนี้พอมาฟังวันนี้ตกใจเลยว่าออกการที่ใช้ใช้แก๊สก็ได้แต่ฟังพวกชาวบ้าน ในลูกบ้านพูดให้ฟังบ่นกันอยู่เสมอว่า เออจากแต่เดิมนั้นใช้แก๊สถังหนึ่ง ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ใช้แค่ห้าวันก็หมดแล้วซึ่งไปอัดแก๊สนั้นมามันเขาเรียกว่าอะไรถ้าพูดถึงภาษาชาวบ้านเรียกว่ามันความอัดมันน้อยลงมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นทุกวันและส่วนคนจนนั้น รายได้น้อยนะคะติดรากหญ้า หาเช้ากินค่ำ บางทีตอนค่ำยังไม่พอจะรอพรุ่งนี้ต่อมาเติมอีกก็มีเพราะดิฉันเองอยู่กับชาวบ้านเป็นที่ชัดเจนเพราะฉะนั้น ถ้าทำยังไงก็ได้ให้ความราคาเนี่ยมันลดลงมาให้ได้ได้ช่วยเหลือคนจนให้ได้มากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ผมอยากให้ประชาชนมีความระมัดระวังและก็จับตาตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนี่คือกลุ่มภาพของโครงสร้างของการดำเนินธุรกิจของปตท.ทั้งหมดนะฮะแม้กระทั่งหน้าจอหนึ่งยังไม่สามารถเก็บภาพของเขาได้ทั้งหมดนะฮะมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำนะครับ บริษัทที่หนึ่งนะครับที่ประชาชนจะต้องระวังคือบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐที่มีการพูดคุยกันก็คือว่ามีการเขียนบทละครขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งอาศัยฐานข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งที่บอกว่า ก๊าซธรรมชาติ กำลังจะหมดไปจากประเทศไทยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการสรรหาจัดหาจากต่างประเทศแล้วก็ต้องส่งบริษัทของเราที่จะเห็นจากภาพโฆษณามีความลำบากลำบนมากไปเที่ยวขุดหาและมีการซื้อบริษัทและตอนนี้กำลังมีการใช้เงินอย่างมหาศาลซื้อบริษัทโคฟ นะฮะจากต่างประเทศเพื่อส่ง แอล เอ็น จี คือได้ขุดคุ้นขุดจากประเทศไหนก็แล้วแต่จากก๊าซธรรมชาติมันไม่สามารถวางมาตามท่อได้มันระยะทางมันไกลมากสิ่งที่ต้องทำคือส่งมาทางเรือ และมูลค่ามันแพงมากนะครับแล้วตอนนี้ถามว่าเคยถามประชาชนหรือยังว่าจะเอาพลังงานในอัตราราคาเท่านี้บริษัทที่หนึ่งนะครับคือ พี ที แอล เอ็น จี ซึ่งจะทำให้โครงสร้างค่าไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนขยับสูงขึ้นเป็นอย่างมาก แต่จะส่งกำไรเนี่ยเข้ามาสู่ไอ้พ่อค้าคนกลางบริษัทนี้ซึ่งปตท.ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโรงงานมีอโทษทีมีท่าเรือมีอะไรต่างๆอยู่ที่มาบตาพุธและนี่คือกลุ่มที่ถามกันนี่คือกลุ่มนะฮะเขาเรียกว่ากลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีทั้งหมดนะครับ เกือบสิบบริษัทนะครับที่เป็นผู้ผลิต ขออนุญาตพูดอย่างนี้แล้วกันบริษัทนี้โฆษณาสร้าง ซี เอส อาร์ บอกให้ประชาชนลดโลกร้อนลดการใช้ขยะถุงพลาสติกอะไรต่างๆแต่คุณมีบริษัทลูกของคุณเนี่ยผลิตขยะออกมาล้นโลก นะครับแล้วก็สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็เป็นผลกำไรบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ประชาชนต้องเสียสละให้กับกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีเหล่านี้นะครับก็อยากจะให้เห็นภาพโดยรวมครับ
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ รักเธอ ประเทศไทย